ข้ายอมเดินตามพระองค์ พระทรงเป็นผู้นำทาง ข้ายอมวางภาระลง
สาวกเปาโลผู้รับใช้พระเจ้า
พระองค์
ให้คำหนุนใจไปยังคริสตจักร ต่างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไปยังคริสตจักร ในเมืองโครินธ์ พระคัมภีร์2โครินธ์บทที่1ข้อที่10ได้เขียนว่า พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากมรณะภัย และพระองค์จะทรงช่วยเราอีก เราไว้ใจพระองค์ว่าพระองค์จะทรงช่วยเราต่อไปอีก สาวกเปาโล ต้องการให้พี่น้อง ได้รับการพิทักษ์รักษา จากองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยเริ่มต้น คือการเชื่อฟังในพระเจ้า และวางใจในพระองค์นั่นเอง สาวกเปาโล ได้พูดถึงความเชื่อไว้อย่างไรครับ ให้เราดูต่อไปใน2โครินธ์บทที่1ข้อที่24เขียนว่า เราไม่ใช่เป็นนายบังคับความเชื่อของพวกท่าน แต่ว่าเราเป็นผู้อุปการะ เพื่อท่านจะได้รับความชื่นชมยินดี เพราะท่านตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อ พระคัมภีร์ตอนนี้ สาวกกำลังชี้ว่า อาจารย์เปาโลนั้นไม่ใช่เป็นนาย บังคับ เพื่อให้พี่น้องเกิดความเชื่อขึ้นมา แต่ความเชื่อ ต่างหากที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ความเชื่อนั้นเป็นพลัง ทำให้เกิดผล และพระเจ้าทรงเป็นพลังนิรันดร์ ที่จะช่วยเราได้ในทุกสถานการณ์ ขอพระเจ้า อวยพร
ข้ายอมเดินตามพระองค์ พระทรงเป็นผู้นำทาง ข้ายอมวางภาระลง เดินตามพระองค์เรื่อยไป ถวายทั้งกายและใจ เพื่ออยู่ในน้ำพระทัย พระองค์ มั่นคงในการเดินตามด้วยสิ้นสุดใจ ของข้า